สบายดีนะครับ ขอบคุณ FC จากประเทศลาวมาจากแขวงบ่อแก้วนะครับ หลั่งไหลกันมาหลายท่านนะครับ ช่วงนี้โจทย์คันนี้มีอยู่ว่ามาถึงอู่เอเชียกับ Asia car spa ทั้งทีต้องการรถที่ใช้งานมาแล้วหลาย ๆ ปีให้ใหม่เหมือนป้ายแดง จัดให้ครับ เบื้องต้นท่านต้องมาดูอาการก่อนนะครับ ว่าเคสนี้น่าสนใจหลาย ๆ เรื่อง เพราะว่า อาจจะเกี่ยวข้องกับการใช้ถนนนะครับ ที่มีฝุ่นละอองเยอะ คราบน้ำการล้างใช้น้ำบาดาลจากสีขาวๆรถ Land Cruiser พวกนี้แน่นอนรถยอดนิยมสายลุยท่านพร้อมที่จะปะทะคราบโคลนคราบน้ำทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่ามันก็มีข้อเสียก็คือคราบน้ำเหล่านี้ถูกฝังแน่น ฝังเข้าไปถึงคิ้วยางรีดก่อให้เกิดสนิมต่างๆเยอะแยะมากมายครับ ในเมื่อท่านให้โจทย์เราว่าต้องการรถใหม่ป้ายแดงจึงต้องขออนุญาต รื้อแบบละเอียดนะครับคันนี้ต้องรื้อแบบละเอียดท่านเห็นไหมครับคราบสนิมต่างๆเดี๋ยวเราต้องสเปรย์น้ำยาขจัดคราบสนิม คราบโคลนที่เกิดขึ้นตามขอบแผงประตูเยอะแยะมากมายครับ ถ้าท่านไม่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ หรือว่าท่านไม่รื้อแบบละเอียดจริงๆทำยังไงล้างยังไงให้ตายมันก็ไม่จบ นี่เป็นเคสที่น่าสนใจ เป็นเคสที่ลูกค้าใช้งานจริงมาหลาย ๆ ปี เราก็ต้องเริ่ม set up กันใหม่ ใช้ช่างประกอบของเอเชียเชียงรายที่มีประสบการณ์นะครับ ช่วยรื้อแบบละเอียด รื้อเสร็จก็ต้องประกอบได้ให้เหมือนเดิมถูกไหมครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เรามีความถนัดชำนาญเฉพาะทางอยู่แล้วในเรื่องของครอบพ่นสีตัวถังอูเอเชียเชียงราย และท้ายสุดรถคันนี้จากผิวเหลืองๆด่างๆดำๆพวกนี้เดี๋ยวจะจับเคลือบกราฟีนนะครับ อยากให้ท่านดูรอบๆช้าๆว่ารถคันนี้เกิดมิติการใช้งานแบบใดบ้าง อยากให้ท่านดู before ให้ดีนะครับ ว่ารถคันนี้มันเป็นคราบน้ำคราบไคลน้ำรากน้ำโคลนสาดเข้าไปแล้วเราไม่มีเวลาทำความสะอาดเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนก็ยึดเกาะซึมเข้าไปแบบนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดการให้ไฟเหลืองๆพวกนี้เดี๋ยวเราจัดการให้ได้นะครับ เดี๋ยวขัดลงน้ำยาขัดให้โคมมันขาวสะอาดเนียน หน้ากระจังโครเมียมเดี๋ยวทำความสะอาดได้มีน้ำยาเฉพาะจัดการให้ท่านดูฝากระโปรงก่อนปิดคลิป ท่านจะได้เห็น before นะครับว่ารถใช้งานหลายๆ ปี ใช้แบบ heavy duty จริง ๆ มันเป็นยังไง แล้วท้ายสุดมันจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนต้องฝากติดตาม EP 2 แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่วางใจที่ขับรถมาจากแขวงบ่อแก้ว เรามาให้โจทย์เราว่าต้องการรถใหม่ป้ายแดง ตอนเรารื้อเราทำอะไรท่านดูไว้เก็บวิดีโอไว้ดูก่อนนะครับ ถือเป็นการอัปเดตรถท่านไปด้วยว่าเราทำอะไรรื้อแค่ไหน ท่านใดที่สนใจอยากล้างรถแบบ Big Cleaning นะครับ ใช้คำว่า Set Big Cleaning แบบนี้ ยกเฟอร์ออกแบบนี้จัดให้ติดต่อทั้งช่องทางอู่เอเชียเชียงรายก็ได้ หรือช่อง Asia car spa ก็ได้ จอยเวนเจอร์กันตลอดเวลาเพราะอยู่ร้านอยู่ตรงข้ามกันนะครับ มีอะไรคุยกันสื่อสารกันได้ตลอด ฝาก trick ทิ้งท้ายนะครับ เป็นแนวคิดการจะล้างพรีเมียม ล้างไม่ยาก น้ำยาเดี๋ยวนี้มีให้ท่านเลือกสรรมากมาย แต่ว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังคือการรื้อนะครับ เวลาท่านรื้อต้องประกอบให้เหมือนเดิม เพราะว่ารถเดี๋ยวนี้มันมีระบบสายไฟเยอะแยะมากมาย ระวังเซ็นเซอร์ ระวังโค้ดนะครับ เวลาประกอบปลั๊กสายไฟไม่เข้าที่ หรือมันหลุด หรืออุปกรณ์บางอย่างมันสูญหาย รถของท่านจะไม่เหมือนเดิม การจะทำความสะอาดให้ลึกซึ้งมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย เพียงแต่ว่าท่านต้องเข้าใจและเลือกให้ถูกที่ถูกทางนะครับ